ผู้ชมครับเรากลับมาพบกับรายการมองรัฐสภาในช่วงนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเราได้รับรู้รับทราบแล้วนะครับถึงที่มาของกฎหมายชาติพันธุ์นะครับแล้วก็การผลักดันแต่สุดท้ายแล้วก็มีปัญหานะครับที่มีข้อขัดแย้งกันอยู่นะเรายังพูดคุยกันต่อนะครับในช่วงนี้ว่าเอ๊ะจากนี้ไปขั้นตอนกฎหมายจะเป็นอย่างไรนะครับผมยังอยู่กับท่านสสมานพอยู่ในระบบออนไลน์กับผมนะครับท่านสสครับยังอยู่นะครับ
ครับยังอยู่ครับ
ครับผมฮะท่านครับเราไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะครับว่ากฎหมายเป็นอย่างไรบ้างแล้วจากนี้ไปเนี่ยนะขั้นตอนมันจะเป็นอย่างไรต่อครับแล้วก็ มันจะ มีข้อกังวลอะไรหรือเปล่า และข้อกังวลที่เรากังวลเนี่ยเรามีแนวทางแก้ไขยังไง
ก็ตอนนี้ก็เป็น
จากนี้ไปกฎหมายจะ ครับ
หน้าที่ของทางสวนะฮะเพราะว่ากฎหมาย หลังจากที่ผ่านทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยโดยกระบวนการตรากฎหมายก็ต้องให้ทางสวเป็นคนกลั่นกรอง
ครับ ครับ
นะครับ ข้อดีก็คือว่ากฎหมายที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเดิมเนี่ยมันมีอยู่ตั้ง5ร่างนะครับเป็นของภาคประชาชน2ร่างเพราะฉะนั้น สิทธิของ ผู้เสนอกฎหมายคือจากภาคประชาชน2ร่างเนี่ยครับเขา ก็มีสิทธิ์นะครับในการที่จะเข้าไปเป็นกรรมาธิการพิจารณากฎหมายนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ชั้นสภาผู้แทนราษฎรนะครับพอขึ้นไปชั้นสวนะครับ ภาคประชาชนก็ มีสิทธิ์นะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับเข้าไปเป็นกรรมาธิการเพราะนั้นก็คือว่าเขาจะใช้เวลาประมาณอีกประมาณสัก1เดือนกว่า นะครับในการพิจารณากฎหมายนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าตอนนี้มีการตั้งกรรมาธิการอะไรเรียบร้อยมีการนัดประชุมกันครั้งแรกแล้วครับว่าภายในระยะเวลา1เดือนเนี่ยอะไรที่
อืม
จะมีการ พิจารณาประชุมมากนะครับแล้วก็เข้าใจว่าตอนนี้ก็คือสวก็รับหลักการในวาระหนึ่งแล้วครับก็มีกรรมาธิการที่พิจารณาลงรายละเอียด ซึ่งอันนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ทางสวนะครับ ว่า ถ้าจะให้กฎหมายฉบับนี้ได้มีศักยภาพในการ ใช้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับในการรักษาป่าซึ่งมันเป็นวิถีชีวิตของเขาอยู่แล้วนะครับ
อืม
ผมคิดว่าจำเป็นจะต้องเอาเนื้อหานะครับในมาตราที่27ที่ผ่านความเห็นชอบของกรรมาธิการนะครับแต่ว่าพลิกกลับมาในที่ประชุมใหญ่ของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยผมอยากจะ
อืม
เรียกร้องให้ทางสวนะครับแล้วก็กรรมาธิการนะครับได้กลับมาทบทวนพิจารณานะครับที่กรรมาธิการของพรบฉบับนี้นะครับ ให้ความเห็นว่ามาตรา 27 เนี่ยมันมีความสำคัญนะครับ
อืม
ถ้าจะให้กฎหมายฉบับนี้มี เขาเรียกว่ามี ผลนะครับในทางปฏิบัติจริงครับมาตราที่ 27 ตามที่กรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรนะครับพิจารณานะครับจะต้องกลับมานะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเข้าใจว่า มีหลายท่านเนี่ย จะพูดคุยกันอยู่นะครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะประเด็นที่2ที่ผมอยากจะฝากสวนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่าจริงๆแล้วกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์นะครับจะต้องแยกออกจากกลุ่มพี่น้องแรงงานจากต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเมียนมาไม่ว่าจะเป็นที่อื่นนะฮะ
อา
ต้องแยกให้ออกนะฮะกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์คนไทยนะครับมันเป็นคนดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างพี่น้อง ชนเผ่าละเวอหรือว่าลัวหรือละว้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาเป็นชนเผ่าที่อยู่ก่อนที่จะมีการสร้างเมืองเชียงใหม่กี่ร้อยปีนะครับ
อืม
ซึ่ง เขาเป็นเจ้าของดั้งเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ กษัตริย์องค์สุดท้ายของเขาชื่อ ขุนวิลังกะนะครับก่อนที่พระยาเมงรายจะมาสร้างเชียงใหม่ซึ่งหมายความว่า เขาอยู่ก่อน700ปีนะครับ สมัยอยุธยานะครับผมคิดว่าท่านไหนที่ไป
อืม
ที่แม่สอดนะครับก็จะเจออนุสาวรีย์พระวอนะครับ พระวอเนี่ยชื่อภาษากะเหรี่ยงจริงๆก็คือว่าชื่อพาวอนะครับซึ่งแปลตรงๆคือชื่อนายแดง
อืม
อันนี้เป็นนายทหารในด่านแม่ลำเมาเป็นนายทหารสมัยพระเจ้าตากนะครับ
ครับ
เป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่ไปที่อำเภอสังขบุรีนะครับ ก็จะเจอพระศรีสุวรรณนะครับพระศรีสุวรรณนะครับได้รับการแต่งตั้งเป็นนายอำเภอเจ้าเมืองศรีสุวรรณเป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับ
ครับ
อันนี้สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เพราะนั้นก็คือว่า พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยเขาอยู่มาก่อนที่จะมีคำว่ารัฐชาติในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
เข้าใจณเวลานี้จากอดีตที่ผ่านมามันเป็นสายใยมาเขาคือคนไทยแล้วผมเข้าใจถูกไหมครับ
คือคนไทยเนี่ยประกอบสร้างมาจากกลุ่มหลากหลายชาติพันธุ์ครับ
ใช่ ใช่ครับใช่
นักวิชาการนะครับได้บอกว่าตอนนี้มีประมาณ56กลุ่มชาติพันธุ์
อืม
ถ้าไปทางทะเลนะครับผมคิดว่าก็มีทั้งพี่น้องชาวเลชาวมอร์แกน
ครับ
ชาวอุลาละวุยชาวมันนินะครับ
อืม
ถ้าไปอีสานก็จะเป็นพี่น้องผู้ไทยพี่น้องชาวกุยที่คนที่เก่งที่สุดในการเลี้ยงช้างนะครับ
ฮะ ครับ
พี่น้องทางภาคกลางก็มีพี่น้องชาวมอญพี่น้องไทยทรงดำหรือครับ ไทยลาวพรวนอะไรพวกนี้เยอะแยะไปนะฮะ
ครับ ฮะ อืม
ผมเข้าใจว่าในกรุงเทพเนี่ยจะมีพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เยอะเยอะกว่าที่อื่นนะเพราะว่าสมัยที่มีการสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาแตกนะครับ มีการสร้างกรุงธนบุรีนะครับต่อด้วยรัตนโกสินทร์เนี่ยมีการต้อนผู้คนมาจากทุกที่ทุกทางนะครับ มาจากทางลาวบ้างมาจากทางเขมรบ้างเช่นชาวจามที่อยู่ในการค้านะครับ
ครับ ครับ
มาจากทางมาลายูบ้างต้อนผู้คนมาอยู่ในกรุงเทพนะฮะ มันก็จะมีชื่อวัดแขกวัดอะไรมาเยอะแยะในประวัติศาสตร์เพราะนั้นก็คือว่าสังคมไทยเนี่ยมันประกอบสร้างด้วยกลุ่มคนที่หลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์จริงๆครับโดยรวมเราก็เรียกรวมๆว่าเราคือคนไทยเพราะเราใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลางเพราะนั้นคือเรื่องนี้สวก็ตามแต่นะครับผมเข้าใจว่าในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราเจอพี่น้อง
ฮะ อืม ครับ
ที่เป็นสสสวเนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เยอะมากครับบางคนมีเชื้อสายมอญบางคนนี่โอ้พูดกันว่าเป็นคนจีนแต้จิ๋วฮกเกี้ยนไหหลำนะครับบางคนเป็นคนมาจาก
ครับ ครับ
เขมรนะครับบางคนเชื้อสายจากเวียดนามนะครับที่หนีการ
อืม
สู้รบสมัยอินโดจีนนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่นครพนมอยู่ที่
ครับ
สกลนครมุกดาหารนะครับ มันเต็มไปหมดเลยฮะเราปฏิเสธไม่ได้นี่คือข้อเท็จจริงว่า กลุ่มชน ชนชาติในประเทศไทยเนี่ยประกอบด้วยหลายชนชาติแต่ว่า
ครับ
พี่น้องส่วนใหญ่ที่อยู่ในเมืองเขาจะถูกกลืนนะฮะเช่นพี่น้องคนจีนนะครับก็จะเป็นผู้ที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจมีอำนาจทางการเมืองนะครับมีบทบาทในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะครับ
อืม อืม ครับ ครับ
หลายคนก็พูดภาษาจีนไม่ได้แล้ว พี่น้องคนมอญนะครับที่พระประแดงก็ดีพี่น้อง หลายๆกลุ่มนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการเขา ตามพรบฉบับนี้เนี่ย มันเนื่องมาจากว่ากฎหมายบางฉบับเนี่ยมันไปกดทับสิทธิดั้งเดิมของเขากฎหมายพรบอุทยานก็ดี
อืม ครับ
กฎหมายป่าสงวนก็ดีนะครับที่ที่เขาอยู่ตอนนี้เขากลายเป็นคนผิดกฎหมาย จะพัฒนาคุณภาพชีวิตก็ได้ไม่ได้นะครับ
<coughs>
จะทำเรื่องไฟฟ้าถนนจะพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตเนี่ยมันไปติดเรื่องอำนาจกฎหมายอื่นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคือพรบส่งเสริมและคุ้มครองวิถีชีวิตพี่น้องชาติพันธุ์เนี่ยหมายถึงพี่น้องชาติพันธุ์ที่ยังดำรงรักษาชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่นะครับซึ่งตอนนี้มีปัญหากฎหมายอื่นกดทับ
ครับผม อืม ครับผม
มาตรา27ก็เลยบอกว่า
ครับ
ถ้าอย่างนั้นมาตรา27เป็นโซ่ข้อกลางกันแล้วกันนะ
อืม
ระหว่างพี่น้องชาติพันธุ์ดั้งเดิม
ครับ
กับกฎหมายที่มีอยู่จนเป็นโซ่ข้อกลางที่จะทำงานร่วมกันหัวใจมีแค่นี้จริงๆครับ
อืมครับผมฮะเพราะฉะนั้นความรู้สึกของ คนหรือประชาชนทั่วไปหรือแม้แต่ผู้ที่มีอำนาจในการออกกฎหมายก็ตามมันจะไปติดตรงว่าชาติพันธุ์ไหมคือผมเข้าใจอะนะฮะแล้วก็จริงๆพวกเราเนี่ยมีชาติพันธุ์ที่มาทางนั้นแหละนะฮะ มันจะไปติดตรงนี้ไหมถ้าหากเราทำเป็นพรบป่าชุมชนไปเลยทีเดียวจะได้ไหม
คือผมว่า พรบป่าชุมชนมันก็เน้นเรื่องการมีส่วนร่วมนะครับหมายความว่า
อืม
หลายพื้นที่ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ก็ทำป่าชุมชนเหมือนกันนะครับแต่พรบตรงนี้
อาครับใช่
หลายพื้นที่ที่เป็นชาติพันธุ์ก็เข้าไปใช้เงื่อนไขพรบป่าชุมชนแต่ว่าตรงนั้นมันจะเป็น
เออ
ตรงเรื่องป่าชุมชนเนี่ยจะเน้นเฉพาะเรื่องป่าครับ
อ๋อ
จะเน้นเฉพาะเรื่องบริหารจัดการป่าแต่พรบส่งเสริมคุ้มครองเนี่ยในมาตรา27เนี่ยมันจะพูดเรื่องวิถีชีวิตของพี่น้องชาติพันธุ์ทั้งหมดนะครับเรื่องการใช้ทรัพยากรเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่าเรื่องประเพณีวัฒนธรรม
ครับ อืม
ผมยกตัวอย่างพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ เวลาเกิดเนี่ยเขาจะเอารกที่เกิดไปผูกไว้ที่ต้นไม้เขาเรียกว่าต้นสะดือนะครับหรือว่าเดปอนะครับมันก็เป็นป่าเพราะนั้นก็คือว่าสายใยวิถีชีวิตเนี่ยจะผูกพันเกี่ยวข้องมาตั้งแต่เกิดอย่างผมเนี่ยก็ต้นไม้ประจำตัวเองนะฮะ
อา ครับ ครับ อืม ครับ
มันก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นก็คือว่ามันจะขวานของผมก็จะอยู่กับต้นไม้นะครับ
ครับผม
ใครจะไปฟันใครจะไปทำไม่ได้ครับเพราะว่าต้นนั้นเนี่ย ขวานและจิตวิญญาณผมจะอยู่กับต้นไม้ต้นนั้นเพราะนั้นก็คือเรื่องราวลักษณะอย่างนี้
เหมือนเราอาเข้าใจ
ครับ
เข้าใจเข้าใจเพราะเราผูกไว้กับสิ่งนี้แล้วนะครับแล้วก็มันเป็นความเชื่อซึ่งชาติพันธุ์แต่ละชาติพันธุ์อาจจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไปแต่เราต้องเคารพเขาครับอันนี้
ใช่ครับจริงๆอย่างพี่น้องชาวเลนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปคุยกับพี่น้องชาวมอแกนนะฮะ
อืม ครับ
เขาจะมีวิถีชีวิตในการคือเขาไม่ได้บอกว่า ทะเลหรือที่ดินเนี่ยมันเป็นโฉนดหรือเป็นกรรมสิทธิ์แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่
อา
ธรรมชาติหรือพระผู้เป็นเจ้าได้มอบให้เขา
ครับ
นะครับเขาก็จะดูแลและก็จะใช้ประโยชน์นะครับดูแลและก็จะใช้ประโยชน์เขาจะ
อืม
มีวิถีชีวิตตามกระแสน้ำที่ปลามันจะขึ้นมันจะลงนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือมีการประกาศเป็นเขตอนุรักษ์ขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคืออะไรก็ทำไม่ได้หมดเลยเพราะนั่นคือวิถีของเขาก็จะมีปัญหาขณะเดียวกันอย่างที่หลีเป๊ะที่เราเห็นนะครับ
อืม ครับ
มันเป็นวิถีดั้งเดิมที่เขามาอยู่พอประกาศกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีปัญหาหมดเลยแต่ขณะเดียวกันนายทุนเข้ามา
ครับ
อย่างกรณีหลีเป๊ะนะครับเป็นประวัติศาสตร์สำคัญมากนะครับ
อืม
ตอนที่ประเทศไทยผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณปี 2410 นะสมัยรัชกาลที่ 4 ปลายรัชกาลที่
ครับ ครับ
3 เนี่ยฮะ
อืม
คือประเทศไทยได้แบ่ง เขตแดนครั้งแรกกับ อังกฤษนะครับตอนนั้นอังกฤษเป็นประเทศล่าอาณานิคมนะครับซึ่งพม่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอังกฤษนะครับ
ครับ อืม
ชาวหลีเป๊ะได้ยืนยันไว้ว่า คนหลีเป๊ะที่เป็นชาวมอแกนเนี่ยเขาเป็นคนของสยามประเทศ
อืม
นะครับนั่นก็คือว่าอังกฤษก็เลยยอมรับถ้าอย่างนั้นก็เอาเขตแดนที่หลีเป๊ะถ้าคนที่หลีเป๊ะพี่น้องชาวมอแกนไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนของสยามนะฮะป่านนี้น่าจะเป็นของมาเลเซียหรือพม่าไปแล้วนะฮะผมเข้าใจว่าเรื่องนี้จะต้องดูเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยแต่พอมันมีกฎหมายใหม่ที่มากดทับชาวบ้านเนี่ยคนดั้งเดิมที่ว่าคนไทยติดแผ่นดินคนไทยที่
ครับ อืม ครับ
อยู่มาสมัยสยามก่อนสยามอีกนะครับสมัยธรวดีสมัยศรีวิชัยนะครับวันนี้เขาเหล่านี้กลายเป็นคนผิดกฎหมาย
ครับ
อะไรเหล่านี้ครับอีกกลุ่มชนเผ่าหนึ่งครับเช่นพี่น้องชาวมานินะครับที่ผู้เรารู้จักในนามของพี่น้องสากายหรืองอกป่าโอ้นี่ที่ยาวนานนะ
อืม อืม ครับครับอา
ยาวนานเขาเก่งเขามีวิถีชีวิตที่อยู่กับป่านะครับเขาเก่งเรื่องสมุนไพรวันนี้ก็คือว่าการมีกฎหมาย ทับซ้อนอย่างเงี้ยเขากลายเป็นคนที่แบบว่า เขาถูกไล่ออกจากป่าครับวันนี้ปัญหาเขาถูกไล่ออกจากป่าและองค์ความรู้ที่เขามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรการใช้ชีวิตต่างๆเหล่านี้
อืม อืม
มันก็จะหายไปนะครับ เราเจอลักษณะอย่างนี้เยอะมากเลยนะครับไม่ว่าทางทะเลทางบกนะครับ ทางอีสานเนี่ยผมเข้าใจว่าก็เจออยู่ครับ
ครับ
ก็คือเป็นกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์เนี่ยเราแบ่งผมเข้าใจว่า โดยหลักๆนะจะ3กลุ่มนะฮะ
ครับ
กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่บนพื้นที่สูงนะครับซึ่งอันนี้กลุ่มนี้ก็จะเจอปัญหาเรื่องของสิทธิในที่ดินสิทธิในทรัพยากรนะครับ
อืม ครับ
กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่ราบส่วนใหญ่เรื่องปัญหาที่ดินก็จะไม่เจอแต่ว่าจะเจอปัญหาวัฒนธรรมที่อาจจะถูกทำ
อืม
ใกล้จะสูญหายครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง
ครับ
ชาวมอญก็ดีพี่น้อง ชาวผู้ไทยก็ดีหรือพี่น้อง เราส่งนะฮะพี่น้องที่มาจากดินบินปูเนี่ยฮะพี่น้องกลุ่มอื่นนะกลุ่มเหล่านี้จะมีความเปราะบางในการที่จะให้ลูกหลานรักษาวัฒนธรรมและภาษาและกลุ่มพี่น้องที่เป็นอยู่ติดกันน้ำคือพี่น้องชาวเลนะครับก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกับกลุ่มพี่น้องกลุ่มแรกคือพี่น้องชาติพันธุ์บทที่สูงเพราะนั้นก็คือ
ครับ ครับ อืม ครับ
ความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลจะต้องจริงๆจังๆในการสื่อสารนะครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญในมาตราที่ 70 เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนนะครับ รัฐจะต้องส่งเสริมและคุ้มครองนะครับ พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ มาตราที่
ครับ
70 ของรัฐธรรมนูญ กลายว่ารัฐธรรมนูญก็คือประเทศไทยได้ไปลงนามเรื่องของปฏิญาณสากล
ครับ
ว่าด้วยเรื่องสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองของสหประชาชาตินะครับ อันนี้ประเทศไทยไปลงนามแล้ว เพราะนั้นก็คือมันมีเครื่องมือตั้งแต่ระดับสากลมีเครื่องมือที่เป็น
ครับ
รัฐธรรมนูญคือมาตราที่ 70 สมัยรัฐบาลประยุทธ์ก็แถลงนะครับ
อืม
เป็นนโยบายของรัฐบาลเลยนะครับ
ครับ
สมัยรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ ก็แถลงนะครับ เพราะนั้นก็คือที่มาของพรบฉบับนี้นอกจากจะเป็นข้อเท็จจริงของสังคมไทย ที่จะเปิดพื้นที่ให้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ
อืม ครับ
มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการชีวิตของตัวเอง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญ เขียนยืนยันไว้ชัดเจนนะครับ นโยบายก็ชัดเจน
เหมือนกับว่า ฮะอันเนี้ยพรบชาติพันธุ์เนี่ยผมถือว่าเป็นการส่งเสริมหรือเป็นการยืนยันความเป็นรัฐธรรมนูญด้วยเช่นเดียวกันแล้วมันเป็นเสน่ห์ของเมืองไทยนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับ
อันนี้เพราะว่า
ทีนี้ผมคิดว่ามันมีอีกอย่างเงี้ยคุณสมบัติครับ ผมคิดว่า
ครับ
รัฐบาลเรากำลังพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ฮะ
อา ใช่ฮะมันเป็นเสน่ห์อย่างที่ผมบอกไง
คือ ความเป็นจริงในทุกวันนี้ครับ เราก็ใช้ซอฟต์พาวเวอร์จากพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เยอะแยะนะครับ
ครับ
มากมายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะเป็นจะต้องจัดระบบให้มันดีมากขึ้น
ครับ
เพื่อให้ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาหารการแต่งตัวภาษาสมุนไพร
อืม
หรือองค์ความรู้อื่นๆของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยนะครับ ต่อยอดให้มันเป็นเรื่องของผมใช้คำว่าเศรษฐกิจชาติพันธุ์นะครับ เศรษฐกิจวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
ผมอิจฉาประเทศจีนนะฮะประเทศจีนที่มณฑลยูนานเนี่ยโหรัฐบาลจีนเนี่ย อันนี้เขาใช้คำว่าชนชาติกลุ่มน้อย
อืม
นะครับชนชาติกลุ่มน้อยของประเทศจีนเนี่ย รัฐบาลเข้าไปสนับสนุนส่งเสริมความเป็นวิถีชีวิตชาติพันธุ์และรวมถึงองค์ความรู้
ครับ
นะครับ เรื่องการเกษตรเรื่องของการใช้ทรัพยากร
ครับอืม
ที่มันเป็นเรื่องความยั่งยืนเนี่ยวันนี้ก็คือว่ามันเป็นแหล่งที่คนจีนนะครับ ได้เข้าไปใช้ประโยชน์คนต่างประเทศเข้าไปดูพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในมณฑลยูนาน เพราะฉะนั้นคือผมคิดว่าในมาตราที่
อืม
70 ของรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนี้นะครับ เราควรจะเอา
ครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยมาต่อยอดในมิติทางเศรษฐกิจ มาต่อยอดในมิติเรื่องของการพัฒนาศักยภาพกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์
ครับ
พร้อมกับการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐครับ มาตราที่
อืม
27 จึงสำคัญนะฮะผมก็อยากจะฝากไปถึงสวนะครับ แล้วก็เพื่อนสสที่อภิปรายไปนะครับ ผมคิดว่า ท่านอาจจะไม่เข้าใจหรือท่านมีเจตจำนงยังไง ผมไม่เข้าใจหรือท่านไม่มี
ครับ
ความตั้งใจที่จะอ่านกฎหมายครับ ท่านทำให้กฎหมายฉบับนี้พี่น้องประชาชน ทั่วไปที่ไม่เข้าใจไม่ศึกษาเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยเข้าใจผิดเพี้ยนหมดเลยฮะผมคิดว่า
ครับ ครับ
ก็ยังมีโอกาสนะครับ ที่จะไปช่วยบอกสวนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้
ครับ ก็ยังฮะ
หัวใจคือเรื่อง
ยังมีอยู่อีกชั้นลำดับหนึ่งนะฮะอันนี้ปัญหาหัวใจสำคัญมันอยู่ที่มาตรา27ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมาตรา
ว่า
27 ไอ้ตัวมาตรา27อย่างที่ได้นำเรียนคุณสมานไว้แล้วนะครับ
ครับ
ก็คือมันไปพูดเรื่องของการมีส่วนร่วม
ฮะ ครับ
การมีส่วนร่วมที่จะเกิดขึ้นได้จริงคือจะต้องเขียนไว้ในกฎหมายครับ เขียนไว้ในกฎหมายชอบด้วยกฎหมายไม่ใช่เป็นการมีส่วนร่วมแบบนโยบายไม่ใช่มีการมีส่วนร่วมแบบ
ฮะ เข้าใจ <chuckles> เพราะถ้าไม่มีข้อยกเว้นเนี่ยมันก็จะเดินต่อไม่ได้
ใช่ครับก็คือเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถจะมาร่วมมือกับประชาชนได้ครับ
เออ ฮะครับ ฮะเข้าใจ
เมื่อเขียนไว้ จริงๆแล้วมันไปคุ้มครองเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ร่วมมือกับประชาชนอยู่แล้วณวันนี้นะครับ
อืม
อย่างพรบป่าชุมชนเนี่ยครับ
อืม ครับ
เราก็เห็น ผลสำเร็จที่ชัดเจนว่าเมื่อประชาชนมีส่วนร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ป่าชุมชนทุกวันนี้นะครับผมคิดว่าหลายพื้นที่ ผมยกตัวอย่างที่เขกน้อยที่เพชรบูรณ์นะฮะ
ครับ
มีกลุ่มไปจัดงานวิ่งเทรลแล้วก็เป็นป่าที่สมบูรณ์มากเลยนะครับแล้วป่าชุมชนที่ทุ่งยาวที่ลำพูนนะฮะป่าชุมชนอีกหลายที่ในประเทศไทยเราไปดูครับเมื่อประชาชนกับชาวบ้านร่วมมือกันนะครับมันมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลป่ามากขึ้นโดยไม่ต้องใช้งบประมาณหลวงเข้าไปจ้าง
ครับ อืม
มันมีการต่อยอดมันมีคน ทรัพยากรเมื่อคนหลายๆคนเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะ
ครับฮะ
ผมคิดว่ามันจะทำให้คนที่คิดไม่ดี คนที่แอบเอาทรัพยากรไปขายในทางตรงหรือทางอ้อมหรือผ่านกลไกแล้วก็ดีเนี่ยมันจะทำยากขึ้น
อืม ครับผมฮะ
อันนี้ จะเป็นสิ่งที่เรายืนยันนะครับว่าเมื่อประชาชนมีส่วนร่วมเข้ามาตรงนี้ครับ มันจะทำให้ทรัพยากรดีขึ้นนะฮะ
ครับ ฮะโอเคเข้าใจ
เราพิสูจน์ได้นะ
อันนี้ฮะจากนี้ไปท่านคาดหวังยังไงครับเพราะว่าพอเข้าไปสู่สวตอนนี้ตั้งกรรมาธิการแล้วใช่ไหมครับ
ครับตั้งกรรมาธิการแล้วก็ ผ่านวาระหนึ่งแล้วนะครับ
ฮะ
ก็ผมเข้าใจว่าในส่วนของเครือข่ายประชาชนที่เสนอกฎหมายเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นด้านในกรรมาธิการก็จะทำหน้าที่ในการได้พูดคุยกับสว
อืม
จากกรรมาธิการต่างๆเนี่ยเข้ามา สื่อสารกันว่ายืนยันเจตนารมณ์นะครับว่ากฎหมายฉบับนี้มันเป็นกฎหมายส่งเสริมและคุ้มครอง
ครับ
นะครับการส่งเสริมสำคัญที่สุดว่าส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับ เจ้าหน้าที่ของรัฐในพื้นที่นั้นๆนะครับและยืนยันว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่
อืม
กฎหมายฉบับนี้จะรองรับรับรองเนี่ยคือไม่ใช่พี่น้องแรงงานต่างด้าวเป็นกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ดั้งเดิมที่อยู่อาศัยในประเทศไทยเป็นกลุ่มที่อยู่มาเป็นหลายร้อยปีนะครับเพราะนั้นก็คือว่าส่วนผมเองนะครับในส่วนของทางพรรคนะครับทางสสเพื่อนสสพรรคอื่นๆที่
อืม
เข้าใจในเรื่องนี้ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะไปคุยกับกรรมาธิการ
อาครับ
นะครับสวถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะไปคุยกับทางวิปสวว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้เนี่ย จะทำหน้าที่ในการเพิ่มศักยภาพเพิ่มพื้นที่หรือเพิ่มการมีส่วนร่วมให้กับพี่น้องประชาชนพื้นที่ของรัฐนะครับ
ครับ จากเวลานี้ไปอย่างที่ท่านบอกน่าจะอีกประมาณสักเท่าไหร่ฮะ3เดือน
ผมเข้าใจว่า
น่าจะสรุป
กรรมาธิการสวอะไรพวกนี้น่าจะใช้เวลาอีกประมาณสัก1 เดือนนะครับในส่วนของกรรมาธิการ
ครับ ฮะ
ของสวพอเสร็จจากกรรมาธิการผมไม่แน่ใจว่าโดยปกติเนี่ยถ้ามันมีข้อถกเถียงเยอะๆกรรมาธิการสวเขาอาจจะขออนุญาตจากประธานวุฒิสภาของต่อเวลาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ผมเข้าใจว่ารวมๆเนี่ยน่าจะไม่เกิน3
อืม
เดือนเนี่ยต้องกลับมาที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ครับ อืม เพราะฉะนั้นก็ยังมีช่วงระยะเวลาที่จะทำให้เจตนารมณ์ของท่านในการผลักดันเนี่ยนะครับกลับมาสู่จุดเดิมได้เช่นเดียวกันยังพอมีความคาดหวังอยู่
ใช่ครับจริงๆกฎหมายฉบับนี้เนี่ยผมคิดว่าโอ้เจ้าหน้าที่สภาผู้แทนเจ้าหน้าที่ของรัฐสภานะฮะโดยเฉพาะฝั่งสสเรานี่นะครับก็
ฮะ ครับ
ช่วยเราปรับแก้เยอะเลยนะโดยเฉพาะฝ่ายกฎหมายนะครับ
อืม
อันนี้ในร่างของประชาชนลองนึกภาพฮะประชาชนเนี่ยก็ไม่ใช่นักกฎหมายนะครับเขาพยายามเขียนเจตนาใน
ครับ
ของตัวเองเนี่ยลงไปนะครับ
ครับฮะ
มันก็มีอย่างเช่นพรบของสภาชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยที่เป็นองค์กรประชาชนเสนอกันไปอันนี้ก็ทาง สำนักกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็มาช่วยทางขัดเกลาให้มันเป็นภาษากฎหมายมากขึ้นพอจะเดินได้นะครับ
ครับ
ส่วนของ พรรคส่วนของทาง พีมูฟนะครับหรือว่า ขบวนการประชาชนเพื่อความเป็นธรรมเนี่ยครับอันนี้ก็ ทางสำนักกฎหมายก็ช่วยนะครับจริงๆ2ฉบับนี้เสนอในรัฐสภาที่แล้วนะครับแต่ว่าในรัฐธรรมนูญเขียนไว้นะครับว่ากฎหมายที่เสนอโดยประชาชนโดยการลงชื่อตามรัฐธรรมนูญเนี่ยครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะไม่ตกไปเหมือนสสเสนอกฎหมาย
ครับ อ๋อฮะ
พอมาสภารัฐสภาที่
ครับ
26 นะครับประชาชนกับทางสำนักเลขาธิการนะครับ ก็ไปคุยกันแล้วก็ดันกฎหมายนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วกฎหมายฉบับนี้
อืม
มันดันโดยรัฐสภาโดยสภาผู้แทนราษฎรโดยสำนักเลขาธิการนะครับ โดยภาคประชาชนนะครับมันจึงทำให้ครม.เนี่ยเสนอประกบนะครับจึงทำให้พรรคการเมือง
อืม ครับ
เสนอประกบนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ครม.เนี่ยเขาเรียกว่าขอไปศึกษาอีก60วันนะฮะกว่าจะเข้ากลับเข้ามาเพราะนั้นก็คือว่า
ครับผม
มันเป็นกฎหมายที่เสนอมาครั้งแรกในประเทศไทยนะครับมีทั้งภาคประชาชนมีทั้งครม.และมีทั้งพรรคการเมือง
ฮะ ครับผมฮะ
พร้อมกันที่ว่ายืนยันเอาเจตนารมณ์ของประชาชนกลับมาเถอะครับ
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันเนี่ยนะครับแน่นอนเจตนานะครับ ในการผลักดันกฎหมายนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนชาติพันธุ์และก็พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับท่านสสมานพ คีรีภูวดลเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาร่วมรายการกับเราครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับรายการมองรัฐสภาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมสมานงามขนงผู้ดำเนินรายการท่านสสมานพผู้ร่วมรายการและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดูโทรทัศน์รัฐสภา กดช่อง 10 ออนไลน์ใกล้ชิด โหลด TP Channel